สวัสดีครับ ผมมาแนะนำสินค้าตัวใหม่ครับ เป็นจอ Alpha โมเดล T8 นะครับ RAM 2 ROM 32 CPU 8 Core นะครับ ตัวนี้มีระบบ DSP นะครับ 48 band แล้วก็ Android เป็นตัว RAM 2 ROM 32 นะครับ Android เวอร์ชัน11 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ รองรับกล้อง 310 องศานะครับ ตัวนี้ใช้งานสองหน้าจอได้ ตัวนี้ใช้งานสองหน้าจอได้นะครับ อีกตัวหนึ่งเราก็จะเข้าแผนที่ ก็จะประมาณนี้ครับ เป็น CPU 8 Core นะครับ การประมวลผลเร็ว โอเค ขอบคุณครับ